เหนียว บ่ได้ไปซ่าพี่น้อง บ่ได้ข้าวเหนียวมากินแล้วมื้อนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับบรรยากาศตอนแลงๆ คือเก่านะครับผม มา มื้อนี้บ่มีข้าวเหนียวนะครับพี่น้อง แต่ว่าได้ราวนมหมูนะครับผม เอามาย่างฮ้อนๆ แล้วก็กินกับแจ่วขมๆ สู่พี่สู่น้องนะครับผม มา แซ่บๆ กับบ่าวแดงโลดมื้อนี้ ข้าวเหนียว บ่ได้ไปซ่าพี่น้อง บ่ได้ข้าวเหนียวมากินแล้วมื้อนี้ ก็บ่เป็นหยังครับ กินกับแกล้มเอาเฮามื้อนี้ ผักกรอบๆ คือเก่าครับ นุ่มๆ ครับ แล้วหอมบั่วพร้อมในมื้อนี้ครับ มีส่ำนี้แหละพี่ <laughs> ป๊าด ตัวแซ่บดี ย่างราวนมหมูครับ นิ่มๆ เลย อ่อนๆ เลยครับ หาก็ออกจากเตา กรุบๆ นะครับ มาพี่น้องแซ่บๆ กับบ่าวแดงครับ เบิ่ง แต่แจ่วมันข้นนะครับ บ่าวแดงเฮ็ดแจ่วข้นๆ เลย ซดบ่อยากได้ บ่ค่อยมีน้ำ <laughs> บ้า เข้าท่านะครับ กิโลหนึ่งนะครับพี่น้องนี่ เบิ่งก็สิบ่หลาย โอ้โห แต่หลายครับ พลอยๆ ครับ บ่เหนียวเลย สุกคักคือหยัง มาแซ่บๆ กับบ่าวแดงพี่น้องเอ้ย ย่างราวนมหมู แจ่วขมคัก เป็นราวนมหมู แต่ว่าเฮาจะใส่ไอ้ดีขมงัวนะครับพี่น้อง แซ่บคือกัน พลอยๆ ครับ ใส่ผักกรอบๆ มาครับพี่น้อง ย่างราวนมหมูแซ่บๆ กับบ่าวแดง กินยามใดกะพรศักดิ์คือเก่าครับ กรุบกรุบกรุบเลย กรอบ มันอ่อนครับ โอ้ เพิ่นหมักให้แซ่บๆ อันนี้บ่าวแดงบ่ได้หมักเองนะครับ แต่ว่าบ่าวแดงเอามาย่างเองครับพี่น้อง ผักกาดดอก หวานเลยครับ ป๊าโถ บ่ได้กินเหิงเลยพี่น้อง แซ่บแซ่บ มาแซ่บๆ กับบ่าวแดงครับ ไผยังบ่ทันได้กินข้าวแลงกะ จุล้วนๆ เลยมื้อนี้ครับ บ่าวแดงหาซื้อข้าวเหนียวบ่ได้ <laughs> ขายดีแฮงครับ ก็เลยได้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง แจ่วมันข้นมันซดบ่ได้ครับ บ่าวแดงเฮ็ดแบบเหนียวเลย ดีขมๆ พี่น้องบางคนก็ว่า บ่าวแดงเฮ็ดงานหยังเพิ่นว่าครับ บ่าวแดงเฮ็ดงานโรงงานนะ <laughs> เฮ็ดงานโรงงานครับพี่น้อง บ่าวแดงคือเว้าจั่งซี้เพิ่นว่า แม่นคนไทย <laughs> คนไทยอยู่นะครับพี่น้อง บ่าวแดงอยู่มุกดาหารครับ มาเฮ็ดงานอยู่อมตะนครชลบุรีครับ บางคนมันก็ถามต่อแล้วครับพี่น้อง <laughs> อยู่อำเภอใดพุ่นล่ะ บ่าวแดงอยู่อำเภอคำชะอีนะครับ อำเภอคำชะอี บ้านหนองเห็ดดงครับ <laughs> นุ่ม มันครับ ถั่วหวานหวานครับ ถั่วหน่วยน้อยๆ อย่างนี้ ฝักน้อยๆ อย่างครับ แต่หวานหวาน หวานกรอบ บักแตงน้อยกรอบๆ ครับ กรอบไปดิ หวานบ่ครับ ขมคัก ถืกใจบ่าวแดงเลยแบบนี้ครับ เฮ็ดเอง สูตรบ่าวแดงเองแจ่วอะครับ โอ้โห โลหนึ่งครับ บ่น้อยนะครับพี่น้อง บักแตง ถืกใจบ่าวแดงแฮงเลย ทั้งกรอบทั้งหวานครับ เหลือหน่อยหนึ่งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแดงสิกินต่อ ย่านคลิปมันยาวโพดครับพี่น้อง อ่ะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแดงก็พาพี่พาน้องมากินย่างราวนมหมูนะครับพี่น้อง แล้วก็ผักกับหลายอย่างครับ ผักกาดดอกก็มีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ โอ้ย เผ็ด สำหรับคลิปนี้บ่าวแดงก็ฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับพี่น้อง ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับผม แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดงนะครับผม คลิปนี้บ่าวแดงก็ขอให้พี่ให้น้องนะครับผม สู่ผู้สู่คนสุขภาพแข็งแรง นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับผม คลิปหน้าก็พบพ้อกับบ่าวแดงใหม่เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้บ่าวแดงก็ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ